จำนวนเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาในสำนักงานนั้นเนี่ยได้เพิ่มถึง 71 เรื่อง เป็นถึง 2 เท่าจากปีก่อนหน้าคือปี 63 ตั้งแต่ปี 2561 หลังจากคณะกรรมการเองได้เริ่มทำงานนั้น เราได้รับเรื่องร้องเรียนเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นโดยตลอด นะครับ และล่าสุดนะครับ จากสถิติ จำนวนเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาในสำนักงานนั้นเนี่ยได้เพิ่มถึง 71 เรื่อง เป็นถึง 2 เท่าจากปีก่อนหน้าคือปี 63 แต่ในจำนวนคดีร้องเรียนต่างๆที่เข้ามาเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ถ้าหากแบ่งประเภทของจำนวนคดีจะเห็นได้ว่า มีจำนวนถึง 40 เรื่องด้วยกัน นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรูปแบบธุรกิจใหม่ หรือที่เราเรียกว่าธุรกิจแบบแพลตฟอร์ม นะครับ และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความกระทำความผิด ภายใต้กรอบกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรา 50 เรื่องของการมีอิทธิพลเหนือตลาด แล้วใช้อิทธิพลนั้นไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร หรือเรื่องของการตกลงร่วมกัน ซึ่งเป็นเรื่อง สำคัญมากของระบบเศรษฐกิจประเทศไทย ก็มีจำนวนเรื่องถึง 3 เรื่องด้วยกัน รวมทั้งพฤติกรรมความผิดต่างๆนะครับ ในมาตรา 51 ถึง 28 เรื่อง ดังนั้นท่านจึงจะเห็นได้ว่าการทำหน้าที่ของสำนักงานนั้นเนี่ยนะครับ เราพยายามทำหน้าที่เพื่อลบความปรามาสข้อที่เราเคยมีการพูดถึงว่าการมีกรรมการแข่งขันทางการค้า หรือมีกฎหมายแข่งขันทางการค้านั้น ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งที่เราเห็นนั้นคือการทำความ ดำเนินคดีต่างๆ ซึ่งในขณะนี้นั้น เรานี่มีการสิ้นสุดในการตัดสินของเราไปแล้วนั้นเนี่ย <coughs> อยู่ทั้งหมด 14 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญา คดีปกครอง มีการดำเนินการลงโทษปรับ หรือรวมทั้งส่งไปที่การดำเนินการต่อของทางอัยการ นั่นหมายความว่าการทำหน้าที่ของเราต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยเราได้เร่งรัดในการทำงาน นะครับ พยายามดูแลกฎกติกา ดูแลการกระทำความผิดภายใต้กฎหมายแข่งขันทางการค้าอย่างเข้มข้น